สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเชฟอ้วนเนี่ยครับมื้อนี้สิพามาตำบักถั่วกินกับปลาครับ นี่ครับ ปลาเนี่ยครับ เนี่ยครับสนใจสั่งได้นะครับเนี่ยครับเชฟอ้วนครับ นี่ครับสั่งได้ครับเนี่ย สามแพ็คร้อยครับ สามแพ็คร้อย มาครับไปทอดกันครับบาน มาครับบานมาไทยอันนี้ครับบาน มาทอดปลาครับกินกับตำบักถั่วครับ นี่ครับรอน้ำมันเดือดนะครับนี่ รอน้ำมันเดือดครับ น้ำมันกำลังเดือดแล้วครับ ปลากรอบแห้งครับดูนี่ครับ เนี่ย น้ำมันเดือดเลยครับนี่ปึ๊บใส่ลงไป ใครอยากอะไรนะครับลองไอ้สั่งได้ครับไป สั่งทาน เฟซบุ๊ก เชฟอ้วนด้วยกันแหละครับว่า อยากกินของแซ่บก็ต้องสั่งครับว่า บ่แม่นอาบัมมาอื้อครับ ของฟรีบ่มีเลยครับผมก็ไปซื้อเขามาไปรับเขามากัน แม่นว่าได้กินของฟรี ได้กินของฟรีสั่งสั่ง อยากกินของฟรีก็บ่มีเลยครับว่า เขาก็ซื้อมากัน เนี่ย โอ้หอมพี่น้องเลยหอมหอมหลาย หอมปลาไหม นี่แหละ โอ้ย นี่แหละ ทอดอย่าทอดไฟแห้งนะครับทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟอ่อนๆ เป็นมาหุ่นนี่แหละหุ่น โอ้เหลืองหุยอยู่ โอ้กินกับตำบัก ตำบักถั่วนี่คือเข้ากันขนาดพี่น้องเลย คำละโตคำละโตเลย ไปสั่งมึงเลยครับแต่อยากสั่งครับสั่งเลยครับ ช่องทาง เฟซบุ๊ก ช่องเชฟอ้วนนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องน้ำไว้ด้วยครับ เมืองพี่น้องพี่น้องเมืองเมืองควาย ยังลืมพี่น้องเอ้ยนี่นี่อีกเมนูหนึ่งทอดแมงสะดิ้งพี่น้องเอ้ย เนี่ย ทอดแมงสะดิ้งครับ กินกับตำถั่ว เนี่ยพี่น้อง ของแซ่บๆครับทอดแมงสะดิ้งกินกับตำบักถั่ว เนี่ยพี่น้อง เออทอดแมงสดิ้ง ทอดแล้วโรยอันนั้น มาครับบาดจะโรยรสดีได้บาด ปึ๊บ เมนูวันหยุดครับมื้อนี้ครับ เนี่ยทอดปลา ฟังเสียงฟังเสียง อืมกรอบ ตำถั่ว แซ่บปะ แซ่บปะ อืม กินข้าวกับหมู่พวกครับ มาเด้อ ทอดจิ้งหรีดครับ กรอบเลยแมงสดิ้ง
นี่
แซ่บแซ่บเลย
ปลาครับ
สมแบะเอ้ย เนี่ย กรอบ ตำบักถั่วให้บักขาม ไป มา
เสียบบ่เหงา
อืมจะไทยไว้ทางนี้นะ
อ๋อ มาพี่น้อง
โอ้ย เสียบเสย
จับเลย
แก้ว
มันสดิ้งมันสดิ้ง
แก้วแซ่บเสียบเสย
จับเลยสมแบะ
เหงาเสียบบ่เหงา
หยอกกับหมูบัวครับเนี่ย ตำตัวครับ ใครสนใจ อืม บายครับบกเข้ม แซ่บ สั่งได้เลยครับ ของแซ่บอย่ารอช้าสั่งเลยเดี๋ยวส่งถึงที่เลยครับบริการ เนี่ย
สี่ถุงร้อย
เนี่ย สามถุงร้อย
ฮะ อ๋อก็ขอเอา ขอยิ้ม
เอ้ยสมแบะเอ้ย แซ่บไหล แมงสดิ้งแมงสดิ้ง
มีไข่พร้อม
เออมีใครอ่ะ
ไข่ไข่เต็มท้อง
บ่มีโอพี่น้องเลยกินซ้ำนี่นะ สั่งให้เลยครับนี่สั่งให้เลย เนี่ย อืม ครับกับข้าวเหนียวร้อนๆขอขนาด ไงขอมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากกดติดตามดันๆเนี่ย พบกันคลิปหน้าครับว่าจะเมนูอิหยัง บ๊ายบายครับพูดพูดกระชักกระชักแล้ว